โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเวียก็จะมารีวิว อันนี้ที่เคยบอกว่าจะมารีวิวนะคะ แล้วก็ไม่ได้มารีวิว วันนี้ก็มาทำตามสัญญานะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของเวียแล้วก็วันที่สิบสิงหานะคะพศสองห้าสี่เก้าค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มีคนเพื่อนนะคะ แล้วก็คุณน้องมาอยู่บนห้องด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นเพื่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องนะคะ คนเดิมเพิ่มเติมคือเกมค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลย
เขาขอแกะสีชมพูนะ
อันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้นะคะเป็นรสสตรอเบอรี่ มันเป็นกระดาษโน้ตนะคะ นี่มี เอ สี่ ตรงนี้นะคะ มีทั้งหมดสามรส โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันทีละกล่องกัน
เดี๋ยวจะมาแย่งกันนะ เก็บเปล่า
เลือกอะไร เขาเลือกรสกล้วย
ขอกับสตรอเบอรี่
อันนี้แกะด้วยกัน
โอเค
โอเค เดี๋ยวเรามาแกะรสกล้วยกันก่อน อืม หากรรไกรแป๊บ
กรรไกรกรรไกรแบบ ขีด
หาไม่เจอเลย
เฮ้ย ใช้ดินสอก่อนดิ
เดี๋ยวดิ
ดินสอ เฮ้ยไม่เจอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มาแล้วนะคะ สามรส เดี๋ยวเราไปดูรสกล้วยกันก่อนเลยค่ะ โอเค เรามาเริ่มแกะ มันจะมีรอยปรุประตรงนี้นะคะ เห็นเป็นลางๆนะ
ก็ไม่ค่อยชัดเลยอะ
ค่ะ เพราะว่ากล้องของเวียมีปัญหานิดหน่อยนะ โทรศัพท์ไปใช้มือถือถ่ายนะคะ ไม่มีกล้อง อืม เดี๋ยวไปแกะออกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ไปแกะรสกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เวียได้ดมกลิ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นเขาโอเคมาก สมกับชื่อกล้วยจริงๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า
ตบมือเลยค่ะ
บานาน่าอะไรสักอย่างนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกล่องป๊อกกี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นกระดาษลายวัวนะคะ มีลายเส้นด้วยนะ
ไหนวะไหนอะเวีย
นี่ไง
เนี่ย เออเห็นแหละ
ลายเส้นนะคะของ เอ สี่
เขาคือแบบใหม่หาได้จากที่ไหนบอกเขาที่เวีย
อันนี้นะคะเวียก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะว่าเวียได้มาฟรีค่ะ แล้วก็มันก็หมดแล้วด้วยนะคะ เวียไปได้มาสามกล่องสุดท้าย อ่ะมันไม่โฟกัสอะแก
เอาทำไงอะ เจชิน
อืม
ไล่มนต์คาถา
ช่างมัน ต่อไปนี่ก็จะเป็นสีสตรอเบอรี่นะคะ แกะไม่ออกอีกแล้ว จะให้คุณฟ้านะคะ แกะด้วยนะเขาชื่อฟ้านะคะ
โอ้โห โอ้แล้วเขาเก็บเนาะ แค่เก็บนี้ก็ยังเก็บไม่ออกเลยนะ
จะเรียกว่าคุณจอนอนะคะ
ออกแล้ว
เพราะว่าหน้าเขาเหมือนจีน่ามากค่ะ ขาไก่เวียปล่อยไปแล้วนะคะ ก็ <gasps> เสียใจ นี่ก็จะเป็นรสอะไรอ่ะ อันนี้รสช็อกโก้นะคะ
ช็อกโกแลต ช็อกโกบานาน่า
เดี๋ยวจะให้ดูกล่องเนาะ อันนี้นะคะ กล้วย อันนี้ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต อันนี้ก็มีลายเส้นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็มีลายเส้นเหมือนกันเลย ไม่เห็นเหมือนกัน
โฟกัสเปล่า
ไม่โฟ อันนี้นะคะ กล้วยตรงนี้นะคะ จะเป็น ตรงลายวัวก็จะเป็นสีเหลืองออกนมนมหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นนมบานาน่านะ
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไร ต่อไปจะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตจะเป็นสีช็อกอ่อนๆนะคะ ผสมนม ต่อไปสีชมพูนะคะ นี่เป็นสีชมพูหน่อยๆเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูกล่องนะคะ
เดี๋ยวเล่นเกมโชว์ฮึเอาเปล่า
ก็เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกัน จะไปดูอีกคลิปหนึ่งไง
โอเค เดี๋ยวเล่นเกมโชว์
นี่กล่อง นี่นะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ ทั้งสามรสและก็สามสีนะคะสามกล่องด้วยค่ะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืม subscribe ให้เวียเนาะแล้วก็กดไลค์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ ถ้าใครอยากให้มาทำเกี่ยวกับกระดาษโน้ตสามตัวนี้นะคะ ก็ request มานะคะ แล้วก็จะทำให้นะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ